เกมทรยศหรือไม่ แกะรอยสารลับจีนหนุนเขมรเพราะอะไรกันแน่ สวัสดีครับชาวไทยมิธทุกคน แอดเองครับชาวไทยมิธครับ แอดอยากให้เราย้อนกลับไปที่ความรู้สึกนั้นด้วยกัน ความรู้สึกเจ็บแปลบตอนปลายเดือนกรกฎาคมที่ชายแดนอีสานใต้ของเราลุกเป็นไฟที่เราต้องเห็นภาพทหารของเราสละชีวิต เห็นคนไทยนับแสนต้องทิ้งบ้านหนีตาย มันเป็นความรู้สึกขุ่นข้องใจที่ยังฝังลึกอยู่ และท่ามกลางควันปืนนั่นเองครับจู่ๆพญามังกรที่ปักกิ่งก็ประกาศก้องว่าขอหนุนกัมพูชาปกป้องอธิปไตยฟังแล้วเหมือนโดนตบหน้ากลางสี่แยกใช่ไหมครับคำถามคือทำไมใครที่ยังท่องจำนิทานเรื่องไผ่ลู่ลมอยู่แอดว่าถึงเวลาโยนตำราเล่มนั้นทิ้งได้แล้วครับเพราะวันนี้เราไม่ได้อยู่ริมพายุแต่เราคือใจกลางพายุและคำประกาศของจีนในวันนั้นก็คือเสียงฟ้าผ่าที่ปลุกเราให้ตื่นจากฝันหวานเพื่อจะเข้าใจเกมนี้เราต้องเลิกมองกัมพูชาเป็นแค่เพื่อนบ้านก่อนครับในสายตาของจีนที่นั่นคือสินทรัพย์คือฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ที่จีนใช้เงินสร้างโซ่ตรวนทางเศรษฐกิจรัดคอเอาไว้จนดิ้นไม่หลุดและที่แสบกว่านั้นคือใช้เป็นลิ่มคอยตอกกลางวงอาเซียนทำให้พวกเราทะเลาะกันเองจนไม่มีปัญญาไปต่อรองอะไรกับเขาทีนี้หันมาดูที่รั้วบ้านด้านตะวันตกเลยเมียนมานี่คือหนังคนละม้วนเลยครับที่นั่นคือสงครามตัวแทนของจริงรัฐบาลทหารของมินอ่องหลายมีจีนคอยอุ้มเพื่อปกป้องท่อส่งน้ำมันของตัวเองและรัสเซียก็เป็นพี่ใหญ่คอยป้อนเครื่องบินรบกับของเล่นใหม่อย่างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้ไม่ขาดมือแต่ฝ่ายต่อต้านก็ใช่ว่าจะสู้แบบมวยวัดนะครับเพราะมันก็มีผีมาการโผล่มาสอนการบ้านนะสิครับมีรายงานชัดเจนว่าอดีตทหารหน่วยรบพิเศษจากตะวันตกแฝงตัวเข้าไปติวเข้มการรบให้อาวุธก็อัปเกรดจากปืนแก๊ปเป็นโดรนติดระเบิดที่สั่งงานอย่างกับเล่นวิดีโอเกมและไอศูนย์บัญชาการของเกมฝั่งตะวันตกนี่มันอยู่ที่ไหนครับไม่ต้องไปหาไกลครับมันตั้งตระหง่านอยู่ที่เชียงใหม่ในรูปของสถานกงสุลอารัฐหมื่นล้านนั่นแหละครับแน่นอนครับฉากหน้ามันคือศูนย์วัฒนธรรมคือที่ทำวีซ่าคือมิตรภาพแต่ชาวไทยมิตรครับลองคิดดูสิครับงบหมื่นล้านสร้างตึกกลางเชียงใหม่มันใช่แค่เรื่องซอฟต์พาวเวอร์จริงๆหรือหรือใต้หน้ากากเพื่อนบ้านใจดีมันคือกองบัญชาการแนวหน้าของพญาอินทรีที่ใช้สอดส่องและคุมเกมทั้งหมดในภูมิภาคนี้และนี่คือภาพจริงที่เราต้องยอมรับครับว่าเรากำลังยืนกลางเกมซ้ายมีกัมพูชาที่จีนหนุนขวามีเมียนมาที่เป็นสมรภูมิตัวแทนแล้วตรงกลางคือประเทศไทยที่เราเปิดบ้านให้พญาอินทรีมาตั้งที่มั่นเพื่อคอยแหย่ผลประโยชน์ของพญามังกรแต่เดี๋ยวก่อนครับแอดก็ไม่ได้จะบอกว่าเราเป็นแค่กระสอบทรายให้ขู่ซ้อมนะครับผู้นำของเราก็ไม่ใช่เด็กอมมือในเกมนี้เราก็กำลังเล่นบทเซียนเหยียบเรือสองแครมอยู่เหมือนกันตอนเช้าซ้อมรบโคบลาโกรกับอเมริกาตอนบ่ายคุยดีลรถไฟความเร็วสูงกับจีนเรากำลังพยายามตักตวงผลประโยชน์จากทั้งสองฝั่งแต่คำถามที่น่ากลัวกว่านั้นคือการเล่นกับไฟแบบนี้เราคุมมันได้จริงหรือเราแค่กำลังรอวันโดนไฟคลอกและนี่คือบทสรุปของเกมทั้งหมดครับชาวไทยมิธคำประกาศของจีนในวันนั้นผู้รับที่แท้จริงไม่ใช่คนไทยแต่มันคือสารที่จ่าหน้าซองส่งตรงถึงวอชิงตันมันคือการเดินหมากสองชั้นที่เลือดเลนที่สุดครับชั้นแรกคือส่งข้อความทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ชัดเจนว่าในเมื่อคุณใช้หลังบ้านของไทยเป็นฐานเพื่อป่วนผลประโยชน์ของฉันในเมียนมาฉันก็จะใช้กัมพูชาเป็นคีมเหล็กบีบหน้าบ้านของไทยให้ร้อยเป็นไฟเป็นการตอบแทนให้พันธมิตรของคุณขยับตัวทำอะไรไม่ถนัดและชั้นที่สองจีนยังฉวยโอกาสนี้ ตบหน้าสื่อตะวันตกที่จีนกล่าวหามาตลอดว่าเป็นผู้ยุยง
I understand the situation is delicate, but
การออกมาประกาศหนุนเขมรอย่างเป็นทางการคือการสวนกลับในสงครามข่าวสารไปในตัวว่าข่าวที่คุณปั่นนั่นแหละคือตัวปัญหาส่วนฉันคือผู้ปกป้องพันธมิตรตัวจริงความตึงเครียดที่ชายแดนการกระทบกระทั่งทั้งหมดสุดท้ายแล้วก็ถูกใช้เป็นเพียงฉากประกอบในสงครามลับของพวกเขายุคของไผ่ลู่ลมมันจบไปแล้วครับชาวไทยมิธวันนี้คำถามไม่ใช่ว่าเราจะลู่ไปทางไหนแต่ท่ามกลางพายุที่ขนาบซ้ายและในขณะที่เรากำลังเล่นบทเซียนเหยียบเรือสองแครมคำถามที่แท้จริงคือเราเก่งพอที่จะไม่พลาดจนตกน้ำไปเป็นเหยื่อของใครสักคนหรือเปล่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
we're running out of options here.